กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบเจ็ดมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์ก่อนพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อหาสำนักมาครบกันเบิดทุกสำนักแล้วพี่น้อง นะครับเนาะ สำหรับพ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยนะพี่น้องขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้อง ไปเปิดกลุ่มใหม่ โดนแล้วล่ะพี่น้องได้หลายเดือนแล้วล่ะ นะครับเนาะ เพื่ออยากเข้าไปติดตามพ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยเนาะพี่น้องเนาะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้อง ทักกันเข้ามานะครับที่ได้เห็น อาจารย์พรชัยกับพ่อใจดี สิรับเอาเป็นหมู่พี่น้องเข้ามาในกลุ่ม นะครับมาเบิ่งตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นตัวรูดกันพี่น้อง เข้าบ่เข้าแม่นย่ำบ่แม่นย่ำพี่น้องถ้าอยากรู้เข้ามาในกลุ่มพี่น้องสมัครกันเข้ามา ทักกันเข้ามานะครับ เข้ามาในกลุ่มพี่น้อง นะครับเนาะ ถ้าอยากเห็นนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยพ่อใจดีกับอาจารย์พรชัยกะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะเฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขกัน นะครับบ่ว่าไทย บ่ว่าลาว บ่ว่าฮานอยพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องมีความสุขกันแน่นอน นะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ก่อนพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้าย นะครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง นะครับเนาะ ให้เก็บให้กำ ให้โกยพี่น้อง เก็บกำโกยเด้อ เก็บกำโกยพี่น้องได้เท่าใดแห่งดีกำเท่าใดแห่งดีโกยเท่าใดแห่งดี นะครับใกล้จะปีใหม่แล้ว พี่น้อง ต้องมีแนวติดไม้ติดมือ มาหาพี่หาน้องพี่น้อง มาหาพ่อหาแม่ นะครับเนาะมาเที่ยวบ้านเที่ยวซอง ให้เพื่อนกินอิ่มกินเต็มอยู่นำสำราญพี่น้อง ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งพี่น้องนานๆมาทีเจอกันทีนะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์กรเด้อ มันอยู่ทั้งช่องนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนะครับ ถึงจะช่องไม่ใหญ่ นะครับ ช่องถ้าสิใหญ่ได้พี่น้องต้องมี พี่น้อง ซอยอยู่ซอยดัน นะครับเนาะ ถ้าบ่มีพี่พี่น้องใหญ่บ่ได้ดังบ่ได้พี่น้อง นะครับจังใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ซอยมาจนถึงทุกวันนี้แล้วพี่น้องเนาะ อาจารย์กรเด้อ พี่น้องให้กำลังใจตลอดมานะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับ วิ่ง บนล่าง นะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างอาจารย์กรพี่น้อง ห้า กับเจ็ดพี่น้อง เดี๋ยว มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย แนวทางมีเขามีรุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้อง นะครับ ตำราไผของไผของมันสูตรไผสูตรมันพี่น้องไม่ไผรู้ดอก ว่าแนวทางสิออกตัวนั้นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแค่สูตรและตำราเท่านั้นเด้อ ตั้งใจพี่น้องตั้งใจถึงเวลาแล้วที่จะสะสม นะครับ พี่น้องแล่นหาพี่น้องแล่นฮับ นะครับปีใหม่ นะครับมีแนวใส่ตีนใส่มือนะครับ ขนมนมเนยลูกหลานนะพี่น้องเนาะนะครับอย่าลืม พี่น้อง พ่อใจดีสร้างความสุข สร้างสีสันให้พี่ให้น้องได้แน่นอนถ้าไผเข้ามาทางช่องพ่อใจดี Channel นะครับ พี่น้องครับมาเบิง แนวทางการจับคู่ของอาจารย์กรพี่น้องนะครับเนาะ อาจารย์กรจับคู่พี่น้อง เจ็ด ศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ด ห้า เจ็ดเก้า พี่น้อง อาจารย์กร นะครับ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อนะครับ ชุดที่สอง ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า นี่คือแนวทางของอาจารย์ก่อนพี่น้องนะครับเนาะ นี่คือแนวทางของอาจารย์กรเด้อพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเข่า มีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อย่างไรก็ฝากไว้น้ำเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ มือนี้ก็มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับเนาะ สวยสดงดงามอยู่ดอกแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์งวดนี้พี่น้องนะครับเนาะ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาอาจารย์ก่อนวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดพี่น้อง จับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าพี่น้องห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าพี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจออาจารย์ก่อนไว้พี่น้องเอาไว้เป็นพยานหลักฐานเนาะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ